นครปฐม SSRU คว้าแชมป์ทีมหญิง volleyball อะคาเดมีลีก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นครปฐม SSRU สุดปังผงาดคว้าแชมป์ volleyball อาชีพรายการอะคาเดมีลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภททีมหญิงขณะที่ทีมชายไดมอนด์ฟู้ดครองแชมป์พร้อมกวาดรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมเพียบในพิธีปิดการแข่งขันนครปฐม SSRU สร้างผลงานยอดเยี่ยมคว้าแชมป์การแข่งขัน volleyball อาชีพรายการอะคาเดมีลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภททีมหญิงไปครองได้สำเร็จส่วนแชมป์ประเภททีมชายตกเป็นของไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟสมุทรสาครหลังจากจบการแข่งขันได้มีพิธีมอบรางวัลการแข่งขัน volleyball อาชีพรายการอะคาเดมีลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารศูนย์สุขภาพและกีฬาสวนสุนันทาชั้น สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากรุงเทพมหานครโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมกับสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยทอฟเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในพิธีมอบรางวัลได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทุวธิดาสุวรรณรัตน์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นประธานมอบรางวัลและรับมอบโล่ขอบคุณจากสมาคมโดยมีนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารอาทินายทรงศักดิ์เจริญพงศ์ประธานฝ่ายผู้ตัดสินและร้อยโทสุพจน์ใช้บางยางรองเลขาธิการร่วมเป็นเกียรติในพิธีสำหรับผลการแข่งขัน volleyball อาชีพรายการอะคาเดมีลีกประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบชิงชนะเลิศมีดังนี้รางวัลชนะเลิศทีมหญิงได้แก่นครปฐม SSRU รางวัลชนะเลิศทีมชายได้แก่ไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟสมุทรสาครนอกจากนี้ทีมแชมป์หญิงนครปฐม SSRU ยังสามารถกวาดรางวัลส่วนบุคคลมาครองได้อีกหลายรางวัลได้แก่รางวัลนักตบหัวเสายอดเยี่ยมนางสาวฟ้าใสสัพโพธหมายเลขสิบสี่รางวัลผู้เซตยอดเยี่ยมนางสาวปณิตาคงนอกหมายเลขสิบสองรางวัลตัวรับอิสระยอดเยี่ยมนางสาวปณิสราวังสุขหมายเลขหนึ่งรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี เศร้านางสาวสรารัตน์ศรีสวัสดิ์หมายเลขเก้ารางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนายสันทัศน์นินรอด